ต่อไปจะเป็นบทเพลงที่ร้องออกมาจากจิตใจอันลึกซึ้งและบริสุทธิ์ วันชาติวิเลิศ ทกแบบมันเนื้อไปจรแต่เดินเป็นร้อนไปตามเสียงเพลง โดยพวกเก่งคอมเมง รวนเกรงพวกมันมาผจญ เป็นอยู่กับเสียงปืนเอาเดินเดินเดินนั่งอยู่คนเดียว นั่งบนพำรำรำรำพรึงนักเขียนคำนึงถึงเรื่องประชาธิปไตย2475ผ่านมาพอถึงห้อง540เข้ามา ความแตกต่างของประชาชนไทย ความแตกต่างของประชาชนไทย มองให้เห็นเจ็บตาย ที่เขียนจากปลายปากกา นักเขียนนักกฎหมายไทยเพื่อสู้อย่างไปประชาชนยน นักรบประชาชน คน ของแผ่นดิน ขอคารวะศิลปิน สามัญชนเดินเด่นจุดฟุลสต็อปหน้าหลังตามร้านค้าดูได้ จุดไข่ปลานั่นแหละจุดฟุลสต็อปให้มึงจำไว้ไอ้เย็ดแม่พวกมึง มึงเรียนบัญชีทำไมแต่ทำไมไม่เรียนเหมือนกูผ่านมา นิเทศศาสตร์ของกูได้สูงแล้วมาลงทุนแค่ใช้เสียงพูดจา ฟังเสียงเพลงแปลงเพลงเข้าไปตกติ๊กเร็วไวมาลงกันเยอะๆลบพเนจร ร้อนแรมสู่สกล นักรบพเนจร ร้อนแรมสู่สกล เป็ดเหลืองจากชัยเนตรนะ บวกกับเบิ้ลเงินตาใช่เรื่องของเรา เป็ดแดงก็มีลิเวอร์พูล แต่คู่เป็ดเหลืองประเทศจีนมันแน่ เมื่อเจอเด็กผีเข้ามา เรียกว่าเชลซีชิดซ้ายเหมือนเดิม รบพเนจร ลอนแลมสู่สากล นักรบพเนจรต้องแล่นลามสู่สากล